ชีวิตดีดีเริ่มต้นด้วยการตื่นเช้า The early birds catches the worm นกที่ตื่นเช้า ย่อมได้หนอนก่อนเสมอ สวัสดีครับผมปันสุภสรรค์และคุณกำลังฟัง The Solution Podcast อยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงอากาศ ช่วงเช้าๆครับ เวลาคนที่ตื่นเช้าเนี่ย จะได้เห็นพระอาทิตย์สวยๆมีโอกาสวิ่งไปออกกำลังกายตอนที่อากาศกำลังเย็นๆ แล้วก็ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องทำอะไรกระชั้นชิด เมื่อเทียบกับคนที่ตื่นสาย ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าผมเป็นคนที่ตื่นสายครับ ผมก็เลย เอออยากจะรู้ว่าการตื่นเช้าเนี่ย มันช่วยอะไรเราบ้าง ผมก็ไปเจอบทความตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า eight things every person should do before eight เอ เอ็ม แปด สิ่งที่ทุกๆคนควรจะทำก่อน แปดโมงเช้า ข้อแรกนะครับ นอนให้ครบ เจ็ด ชั่วโมง ซึ่งการนอนให้ครบ เจ็ด ชั่วโมงเนี่ยต้องเป็นการนอนที่มีคุณภาพนะครับ การนอนเนี่ย มันสำคัญเทียบเท่ากับการกินการดื่มน้ำเลยนะครับ คือเราใช้ชีวิตกับ การนอนเนี่ยแบบ แทบจะหนึ่งในสามหรือหนึ่งในสี่ของชีวิตเลยครับ การนอนที่ดีเนี่ยจะช่วยเรื่องการความจำ เอ่อทำให้อายุคุณเนี่ยยืนยาวขึ้น ทำให้ความคิดสร้างสรรค์ เอ่อการโฟกัสเรื่องต่างๆเนี่ยดียิ่งขึ้น สำหรับข้อที่สองนะครับ จากการที่เราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย เอ่อทางผู้เขียนเนี่ยเขาแนะนำให้เรา นั่งสมาธิ ทำจิตภาวนาอะไรเงี้ยครับ เอ่อเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย เอ่อคิดบวกมากยิ่งขึ้น อย่างเขาเขียนไว้ว่า when you are grateful for what you have you will attract more the positive and good. Gratitude is contagious เขาบอกว่าเหมือนคล้ายๆแบบเมื่อคุณแบบรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่คุณมีเนี่ย ไอ้พลังบวกอะไรดีๆ สิ่งดีๆเนี่ยจะเข้ามาหา คุณแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกแบบ ภูมิใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะข้อที่สาม การออกกำลังกายที่แบบเป็นออกกำลังกายหนักๆครับ ในบทความนี้นะเขาบอกว่า บางทีการที่เราแบบออกกำลังกายแบบเบาๆเนี่ยแต่ใช้เวลานานๆเนี่ย มันไม่ได้ช่วยเลยกับไม่ได้ช่วยพัฒนาร่างกายคุณมาก แต่ถ้าเทียบกับการที่แบบ เหมือนคล้ายๆว่าคุณไปฟิตเนสที่หนึ่งอะครับแต่ว่าคุณก็ฟังเพลงไปด้วยฟังดูหนังไปด้วย แล้วก็เดิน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 คุณไม่ได้โฟกัสกับการออกกำลังกายครับในบทความเนี้ยเขาแนะนำว่าให้คุณเนี่ยลองออกกำลังกายหนักๆแบบใช้เวลาสั้นๆหนักๆผู้เขียนบทความเนี่ยเขาก็ เออเห็นว่ามันมีประโยชน์มากๆจากการที่เออได้โฟกัสกับการออกกำลังกายแบบหนักๆทำให้ร่างกายเขาเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นถ้าเทียบกับการออกกำลังกายแบบเบาๆแต่ใช้เวลานานๆอะไรเงี้ยครับ ข้อที่สามคุณควรจะกินโปรตีนอย่างน้อยๆสามสิบกรัม เอ่อ ให้ลอง นึกสภาพว่า ในบทความนี้เขาบอกว่า เอ่อ โปรตีนเนี่ยใช้เวลาย่อยนานกว่า ซึ่งจะทำให้แบบคุณหิวช้าลง อีกอย่างนึงคือโปรตีนเนี่ย ช่วยให้น้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยน้อยลงด้วยเช่นกัน ช่วยลดการบริโภค เอ่อ แป้งขาว แป้งที่ทำให้คุณอ้วนนะครับ อย่างเช่นโดนัท ข้าวสาร อะไรอย่างเงี้ยครับ ข้าวสวย ในบทความนี้ครับเขาแนะนำว่า ให้กิน ไข่ สองถึงสาม ฟอง หรือถ้าคุณไม่ชอบกินไข่ต้มเนี่ย คุณก็อาจจะไปลองกินเป็นเบคอน เนื้อหมู อะไรก็ได้ที่มันทำให้แบบมีโปรตีนที่ครบ สามสิบ กรัม หรือถ้าคุณเป็น เอ่อ มังสวิรัติก็อาจจะเลือก เอ่อ เนื้อที่มีส่วนผสมโปรตีน ให้ครบกับ ให้ใกล้เคียงกับปริมาณโปรตีน สามสิบ กรัมนะครับ ข้อที่ห้า อาบน้ำเย็น เออ ไอผม ผมตอนแรกผมเออนึกว่า อาบน้ำเย็นนี่มัน มันทรมานตัวเองไหม แต่ว่าในบทความนี้เขาก็บอกว่าเขามีรีเสิร์ชในปี สองพันเจ็ด พบว่าการอาบน้ำเย็นเนี่ย ทำให้เราทำให้ตัวสารเคมีในสมองเนี่ย รู้สึกมีความสุข เขาก็บอกว่าอย่างตัวเขาเองเนี่ย แค่แบบลอง อาจจะต้องลองพยายามหน่อยช่วงแรกๆอาบน้ำเย็นอาจจะทรมาน แต่หลังจากที่คุณอาบน้ำเย็นแล้วเนี่ย คุณจะพบว่า ช่วงเวลาหลังจากที่อาบน้ำเนี่ย มันรู้สึกเฟรชมาก รู้สึกมีความสุขมาก ก็ไปลองกันดูได้ อาบน้ำเย็นฮะ เขาบอกอีกอันหนึ่งก็คือ มันช่วย ทำให้เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ เพิ่มแรงบันดาลใจ ทำให้มีความสุขมากขึ้น ช่วยผลักดัน สิ่งที่เขาวางแผน วางเป้าหมายเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน ข้อที่หกนะครับ ฟัง หรืออ่าน หาความรู้ที่มีประโยชน์ ให้กับคุณ เขาแนะนำให้อ่าน บทความอะไรก็ได้ที่มี มีที่เป็นความรู้หรือเป็นหนังสืออะไรเงี้ยครับ ประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีทุกๆวัน ยิ่งคุณทำได้ต่อเนื่องเนี่ย คุณจะพบได้ว่าเนี่ย คุณแบบอ่านหนังสือไปได้แบบเยอะมากๆ อย่างในบทความนี้นะเขาบอกว่าคนที่แบบประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะอ่านอย่างน้อยๆ หนึ่งเล่มต่อหนึ่งสัปดาห์ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะครับว่าคุณจะทำได้ คุณอาจจะคิดว่าเออมันดูเยอะนะ แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยลองแบบทำเท่าที่คุณทำไหว อย่างเช่น สิบห้าถึงสามสิบ นาที ตามที่เขาแนะนำ แล้วก็อาจจะลองเพิ่มไปเรื่อย ลองนึกซะว่าแบบ ใช้กฎทวีคูณนะครับคุณ สมมติว่าคุณ มีเงินมีความรู้ตั้งต้นด้วยสิบเนี่ย ถ้าคุณคูณเวลา หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย มันก็เพิ่มไปเรื่อยทุกวันนะครับ แต่ถ้าลองนึกซะว่า คุณไม่ได้อ่านหนังสือเลย มันอาจจะเป็น สิบ คูณ ศูนย์จุดเก้าเก้า คูณ ศูนย์จุดแปด อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะลดลงไปเรื่อย ลองคิดซะว่าแบบ มันก็ค่อยๆเพิ่มอะคุณ อืม ข้อเจ็ด ทบทวนชีวิตของตัวเอง การทำเนี่ยก็แบบไม่ต้องใช้เวลาเยอะเลยครับ ใช้เวลานิดเดียว อาจจะลองนึกถึง ให้ลอง ให้ลองนึกถึงว่า เออ ในระยะยาวๆเนี่ย คุณจะทำอะไรในทุกๆวัน เขาบอกนะครับว่า if you read your long-term goals every day, you'll think about them every day. If you think about them every day and spend your days working towards them, they'll be manifest. เขาบอกว่าถ้าคุณเนี่ยทำเป้าหมายของคุณในทุกๆวันเนี่ย แล้วก็คิดถึงมันทุกๆวัน ใช้เวลากับมันทุกๆวัน ผลสุดท้ายเนี่ย คุณสิ่งเหล่านี้จะปรากฏขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ และข้อสุดท้าย do at least one thing towards long-term goals เขาแนะนำให้คุณแบบลองทำงานที่ยากที่สุดในช่วงเช้า งานที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าคุณทิ้งเวลาในช่วงเช้ากับอะไรที่ไม่สำคัญเนี่ย ช่วงบ่าย ช่วงเย็นเนี่ย คุณจะรู้สึกเริ่ม เริ่มเหนื่อยละ แล้วก็เริ่มไม่อยากทำ พอไม่อยากทำคุณก็จะแบบย้ายงานชิ้นนั้นไปอีกวันหนึ่ง มันก็ย้ายไปเรื่อยอะครับ ก็ไม่ทำ จนมาถึงวันใกล้ deadline เนี่ย คุณต้องมาแบบรีบทำอะ เออ คุณอยากเจอประสบการณ์กันทุกๆ ในทุกๆ เอ่อ วันไหม เออ ก็ลองทำงานที่ยากที่สุดก่อน แล้วค่อยลดหลั่นงานที่เบาทีหลังออกไปนะครับ สรุป คุณควรจะทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ลองวางแผนวางเป้าหมายของคุณ เอ่อ แล้วก็ทำเรื่อยๆ ผมเชื่อนะครับว่าการที่คุณทำอย่างต่อเนื่อง หรือทำในภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า consistency ทำแบบอย่างต่อเนื่องเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยทำได้ตามเป้าหมายอย่างแน่นอน และผลสุดท้าย ถ้าคุณลองทำทุกๆข้อ ในการ แปด สิ่งเนี้ย หลังก่อน แปดโมงเช้า ผมเชื่อว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน และ The Solution ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ